สาวน้อยเวทมนต์ผู้ที่มีพลังเกี่ยวข้องกับเวลาหนึ่งในตัวละครสุดแกร่งแต่ย้อนเวลามาสู้ไม่รู้กี่รอบเอ้ยหยอกแต่ตอนหลังนี่คือโหดจริงเพราะว่าเธอนั้นมีร่าง ultimate แล้ว อันนี้คือร่างหนึ่งให้ดูร่างหนึ่งก่อนก็จะเป็นแบบผู้หญิงผมดำใส่ชุดนักเรียนช่วงแรกก็จะใช้ปืนใช้อาวุธเป็นหลักสำหรับในเกมโฮมูระเลเวลห้าสิบจะมีเลือด เจ็ดหมื่นหกพัน damage ห้าหมื่นสี่พัน จะมีเป้าหมายคือตัวสีดำตี freeze นักฆ่าแม่มดไม่โดน slow แล้วก็ตี area จะไม่ได้ freeze หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาส freeze แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะการตี สี่ร้อยห้าสิบห้า มาแล้ว combo เพื่อนรักที่สุดปล่อยบาล็อกไปทำไม <laughs> นี่ผมทำอะไรลงไปใจเย็นๆด่านนี้เล่นง่ายมากๆไม่ต้องปล่อยตัวอื่นอันดับแรกปล่อยแค่แมวดึงๆเพราะว่าจะมีสองชีวิต อย่างที่สอง ใส่ combo เพื่อนรักจะเป็น combo มาโดกะตัวเล็กแล้วก็โฮมูระตัวเล็กจะทำให้ตีแม่มดแรงขึ้นแล้วก็ถึกกับแม่มดน่ะแป๊บเดียวเองขนาดโฮมูระร่างหนึ่งนะอันนี้รอบที่ห้าแล้วโฮมูระร่างสองราคา สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ status เนี่ยไม่ได้ต่างจากร่างหนึ่งเว้ยเหมือนกันเลยที่แตกต่างอย่างเดียวเลยก็คือถือแมวนีโอไปหนึ่งรอบโอเคจังหวะนี้นะโฮมูระโดนตึกร่วงใส่กระจุยกระจายแต่บอกเลยว่าโฮมูระนะถึกเว้ยมี combo เพื่อนรักอยู่ เรียบร้อยเดวิลโฮมูระเธอมันเซ็กซี่ดูกี่ทีเธอมันก็ร้ายร้ายเหลือเกินเธอเนี่ยจะมี target คือแดงดำอากุมี skill freeze เก่งกับนักฆ่าแม่มดไม่โดน slow ตี area ตีไกลจะมีเลือดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน damage จะเยอะขึ้นเป็น หกหมื่นหกพัน ระยะการโจมตี สี่ร้อยห้าสิบห้า ว้าวโฮมูระร่าง Devil มาดูซิว่าร่างชิบิกับร่าง Devil เนี่ยจะเหมือนกันมากไหม ร่างชิบินั้นยิงพลังปิ้วประมาณนี้ตัวเล็กน่ารักงูงี้ ส่วนร่างตัวโตก็เหมือนกับตัวเล็กนะแล้วก็ยิงพลังเหมือนกันเปียบเลยแต่ว่าตัวใหญ่เครื่องแรงกว่าเว้ยอ่ะ เอาเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย เพราะว่าบอสตัวนี้มันตีป้อมทีเดียวก็บ้านแตกผมไม่ควรจะให้มันแบบมาอยู่ใกล้ป้อมเว้ยดังนั้นก็ปล่อยแมวดึงๆไปเรือๆแล้วก็มาเลยเดวิลโฮมูระจังหวะนี้เดวิลโฮมูระนั้นยิงพลังปิ้ว ยิงไปหนึ่งทีนะโดนนีโอของผมไปซี่ไอ้เจ้าปีศาจร้ายจังหวะนี้โฮมูระก็โดนตึกฟาดใส่กระจุยกระจายแมวดึงดึงก็ตายดิ้นทุรนทุรายส่วนปีศาจแม่มดนั้นก็กระเด้งไปถึงบ้านมันแล้วโฮมูระจังหวะนี้ยังไงจะไหวไหมเหมือนว่าจะไม่ไหวบ้านะ ถ้าอย่างนี้ก็ให้พระแม่มาโดกะมาเลย นีโอไปหนึ่งรอบโอ้โห มาโดกะมา last shot มาโดกะมี massive damage ไงโฮมูระไม่มี massive damage ยังไงก็แรงกว่าเว้ยสำหรับใน cycle นี้ ผมนั้นก็ได้ใส่ Ultimate มาโดกะตัวเล็กมา skill ก็ตามนี้เลยจังหวะนี้มาโดกะตัวใหญ่นะโดนกระแทก knockback ไปรัวๆผมก็ยิงนีโอสวนกลับไปเลยตัวเล็กจะมี target คือลอยตีแบบ massive damage มี skill นักฆ่าแม่มดตี area ตีไกลตัวใหญ่จะมี target เยอะกว่าแล้วก็มี skill เยอะกว่ามาโดกะตัวใหญ่ยิงปิ้วไปแม่มดไม่สั่นสะเทือนบ้าบอเหลือเกินจังหวะนี้ต้องส่งเพื่อนรักมาเพื่อนรักแอบรักเพื่อนฮัลโหล <laughs> เอ๊ะหรือว่าจะเป็นมิตรภาพที่จริงใจจริงๆไอเราเป็นคนที่แบบมีความคิดชั่วร้ายและเรียบร้อยนะ cycle แปดก็หยุดผมไม่ได้ในด่านแม่มดนี้จะมีทั้งหมดสิบ cycle ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ cycle เก้าแล้วความยากของมันก็แบบประมาณแปดดาวเก้าดาวอะไรประมาณนี้แล้วเว้ยก็บอกเลยว่ากระจอก แค่ด่านแปดดาวเก้าดาวนะเหรอจะมาหยุดผมได้นะฝันไปเถอะ ด้วยเซลล์สมองที่ผมมีบอกเลยว่าด่านนี้นะชนะได้อย่างแน่นอนผมจะไม่แพ้แม้แต่นิดเดียวเออจริงๆแพ้ไปแล้วหลายรอบ เอาเป็นว่าด่านนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนทรงไม่สวยแล้วว่ะเออโอเคเป็นไงเราแม่มด knockback ไปหนึ่งทีนะโดนพลังของพระแม่มาโดกะเข้าไปตัวอื่นไม่ต้องปล่อยก็ได้นะ เออเรียบร้อยเดวิลโฮมูระก็โหดเช่นกัน cycle สุดท้าย cycle เอ็กซ์ เอ็กซ์ cycle นี้มีความยากอยู่ที่เก้าดาวแล้วจะปล่อยไปทำไมแคนแคนไม่เข้าใจด่านแค่เก้าดาวนะบอกเลยมาโดกะตัวจิ๋วตายไปเรียบร้อยนะโฮมุระตัวจิ๋วก็ตายบ้านะพระแม่มาโดกะช่วยลูกช้างด้วยช่วยลูกช้างไล่ปีศาจร้ายตัวนี้ไปด้วยเถิดพระแม่มาโดกะแล้วลูกช้างจะถวายไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ลูกช้างเอ้ยไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียวให้พระแม่เก้าสิบเก้าอย่างเหมือนว่าจังหวะนี้พระแม่มาโดกะจะเอาไม่อยู่นะเนี่ย จริงๆแล้วตัวที่สู้จริงๆอ่ะจะมีแค่มาโดกะแล้วก็โฮมุระ แมวดึงๆนี่คือแบบเป็นตัวรับตีนเฉยๆอ่ะเป็นตัวแบบกระชับพื้นที่ปล่อยเฮดิสไปเฮดิสก็ตายเฮดิสก็เอาไม่อยู่หรอก เฮดิสโดนไปแล้วหนึ่งที อีกหนึ่งทีสองทีเท่านั้นน่ะ ขนาดเฮดิสเป็นแมวที่แบบเลือดเยอะน่าจะเยอะที่สุดมั้งดังนั้นการโจมตีของแม่มดเนี่ยแรงโคตรโคตรถ้าไม่มี skill นักฆ่าแม่มดอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ยากมากในการเอาชนะเว้ยพระแม่มาโดกะตอนนี้ก็ยิงไปแล้วหลายทีนะแล้วทำไมปีศาจแม่มดตัวนี้มันไม่ knockback และเรียบร้อยโอ้โห แค่มีแมวอีเวนต์ก็เถื่อนเลยเคลียร์อีเวนต์นี้ได้ตั๋ว rare หนึ่งใบ Nutcracker Witch แม่มดผู้ทุบถั่วจริงหรือเปล่าวะหรือว่าเป็นสำนวนเป็นคำแสลงอะไรหรือเปล่าเอาเป็นว่าผมไม่รู้สำหรับตัวนี้ตีลด damage ตี knockback ตีบ้านแรงไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ตี area ตีทุกทิศทางในด่านนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขเลยก็คือห้ามใช้โฮมูระแต่ว่ายังใช้ combo เพื่อนรักได้โอเคก็เข้าใจได้อยู่แหละเพราะว่าแม่มดตัวนี้มันเกิดจากโฮมูระนั่นแหละจะเอาให้ตัวเองมาสู้กับตัวเองมันก็แบบแปลกๆอยู่ ไปเร็วทุกตัวของฉันเฮ้ยมาโดกะยังไม่ไหวอะบ้าหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ทำไม ไม่ ด่านนี้มันจะมีนกตี wave ดังนั้นผมก็เลยใส่แมวปลาหมึกมาแล้วด่านนี้ก็เจองูสีแดงด้วยอ๋อเดี๋ยวต้องใส่พี่แมวหัวล้านมาเอามาเคลียร์งูเพราะว่าศัตรูตีแรงนีโอหนึ่งทีแล้วก็ตามมาด้วยเฮดิสแมวปลาหมึกไปประมาณนี้มาโดกะไป แคสลี่ บาล็อกน่าจะไหวแล้วแหละรอบนี้รอบที่แล้วเล่นแบบประมาทไปหน่อยพี่แมวหัวล้านก็อาจจะไม่จำเป็นแคนแคนก็เอาอยู่แถมแบบได้ตังค์ด้วยเออซูมเข้ามามาโดกะไป เรียบร้อยรสชาติแห่งความสำเร็จด่านนี้คือด่านเก็บ เอ็กซ์ พี สิบ ดาวซึ่งผมนั้นเปิด max มาแล้วก็เอาแบบไอ้ตัวอะไรนะไอ้ตัวที่แบบเป็นปราสาทอะโนบุรากะเออเอาโนบุรากะออกเพราะว่าโนบุรากะเนี่ยมันจะมี skill freeze เหมือนกับเดวิลโฮมุระดังนั้นก็เลยเอาออกไปเดี๋ยวมันทับที่เว้ยแล้วก็ส่งเชมิตามามาตามไปด้วยแคสลี่แล้วก็ซากุระโฮมุระตัวจ้อย บาล็อกประมาณนี้น่าจะชนะแล้วรอมันระเบิดมาระเบิดมาเซ่เออระเบิดมาเรียบร้อยนะไปเลยยูกิมุระจังหวะนี้ยูกิมุระฟาดไปรัวๆนะเกิดการนัวเนียนัวเนียอยู่ที่ทับหน้าครับผมกะลิกะลิกะลิอะไรมึงวะโนตเอ่อนัวเนียนัวเนียคือกูอธิบายไม่ถูกว่าพวกมึงทำอะไรกันมี skill เวอร์วังอลังการเต็มไปหมดนะจังหวะนี้บอกเลยดูไม่ทันนะแต่ว่าเห็นแล้วเฮดิสกำลังแบบสาดลำแสงพิโรธยิงลงมาปิ้วๆนะแล้วหมูป่าโดน freeze ไปแล้วบ้าด่ะราชาปีศาจตายไปแล้วอย่างนั้นหรือเฮ้ยอะไรเนี่ยโฮมูระของผมนะโฮมูระของผมโฮมูระของผมแตกไปเรียบร้อยนะกำลังจะอวยเลยว่าตัวเธอนั้นอยู่ได้นานอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นอยู่ด้านหลังไงเป็นตัว freeze เป็นตัว support เป็นตัว ซี ซี ก็เลยแบบไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านหน้าแล้วส่งซากุระมาตามไปด้วยแคลรี่บ้าดาแพ้เสย <laughs> โอเคกดคืนชีพมาแล้วก็ยูกิมุระขึ้นไปฟาดเอาจริงดิด่านสิบดาวสงสัยว่าจะจัดตัวปราบสีดำมาน้อยไปถ้าใส่บอมเบอร์แคทมาอาจจะดีกว่าหรือเปล่ายุคของเจ้าวานอนแล้วก็เจอตัวสีดำด้วยไปเลยยูกิมุระฟาดไปหนึ่งทีนะตามไปด้วยเชมิตามะนีโอไปหนึ่งรอบนะและก็มาเลยโฮมุระมาดูซิว่าไอลิงจ๋อเนี่ยจะสามารถเอาชนะสาวน้อยเวทมนต์ได้หรือเปล่านะจังหวะนี้ไอริงจ๋อโผล่มาแล้วทุบขวดไปหนึ่งทีนะยูกิมุระถึงกับดับดิ้นนะแต่ว่าบาล็อกของผมนั้นก็ฟาดใส่ลิงเจ๊กเจ๊กไปแล้วก็ส่งบาล็อกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็ไปเลยยูกิมุระฟาดไปอีกหนึ่งทีนีโอไปอีกหนึ่งรอบนะแล้วบ้าอ่ะสาวน้อยเวทมนต์แตกไปแล้วเหรอแต่ว่าไอลิงจ๋อก็แตกไปเช่นกันบ้าอ่ะอันนี้มันเป็นด่านแบบใกล้ๆจบด่าน Uncanny แล้วนะ ตัวเรานี่มันเถื่อนเหลือเกินตอนนี้ก็เหลือแค่โดโดสีดำยูกิมุระฟาดไปหนึ่งทีนีโอไปอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ปล่อยมาโดกะมาอีกหนึ่งทีมาโดกะจังหวะนี้งัดธนูขึ้นมาจากกระโปรงไม่ใช่ตามมาด้วยโฮมุระเธอคือตัวความหวังฟีดมาเร็วฟีดสีดำเร็วๆ ติดหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจว่าโดโดมี skill กัน freeze ไหมแต่ว่าชนะเรียบร้อยนะประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ